ครับ 89บอกชื่อเสียงเรียงน้ำหน่อย
เหนือปฐพีบูมเด็กเซียนครับ
ช้าๆ
เหนือปฐพีบูมเด็กเซียนครับ
เหนือปฐพีบูมเด็กเซียนวันนี้เราเจอกับเหนือเพชรเล็กกันนะ
ครับ
วันนี้กี่โล
45 โลครับ
45 โลเมื่อกี้มาเหยียบตาชั่งไปไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านนะซ้อมกับพี่บูมมากี่วันได้
2 อาทิตย์ครับ
ปล้ำกับใครหลักๆอะ
ออโต้ครับ
หลายคนนะตัวใหญ่นะเราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือ
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่เคยเห็นเขาไหม
เคยครับ
มีคลิปให้ดูไหมเขาประเภทยังไง
มีครับ มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
อ๋อมวยเหนือก็สไตล์กังฟูอยู่แล้วนะ
ครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
50 ครั้งครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
48 49ครับ 15ครับ
3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะ2ครับ
ชนะ2ก็กิโลเนี่ยกิโล ล่าสุดชกกิโล
44ครับ
ที่นี่นะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุพรรณบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุพรรณบุรีช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่นะโอเคขอโชคดีครับ
ครับ
แนะนำตัวทางบ้านเลย
สวัสดีครับผมเหนือเพชรเล็กโรงเรียนกีฬาลำ
เอาช้าๆเหนือเพชรเล็กโรงเรียนกีฬาลำปางนะเดี๋ยวทางบ้านเขาฟังไม่เข้าใจเราเป็นคนเชียงใหม่เลยไหม
เป็นคนจังหวัดตากครับ
ตากนะเราไปซ้อมอยู่กับ
เออ
หัวดับ
ที่ครับ
กี่วัน
ลำปางครับ อยู่แต่ว่าอยู่เดี๋ยว
เรียนด้วยชกมวยด้วยนะตอนนี้ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้แล้ว
ด้วยครับ 35
35 ครั้งนะเราเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดใช่ไหม
ครับ
คู่ชกเราไม่เคยชกกันนะ
ยัง
วันนี้เราเจอใครเนี่ยไอ
เหนือปัตตภีครับ
เคยเห็นคลิปเขาไหมล่ะ
ก็เห็นอยู่ครับ
เขาประเภทยังไง
ฝีมือครับแล้วก็เดิน
ฝีมือนะเรา3ไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ชนะรวดเลย
ชนะรวดเลยนะ ชกที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ที่นี่3ครับ
3 ครั้งนะล่าสุดชกว่ากี่กิโล
400 ปอนด์เนี่ย
100 ปอนด์นะวันนี้ไม่มีปัญหาน้ำหนักสบายๆอ่ะเราฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับฝาก
ติดตาม
ติดตามแล้วก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ชื่อ
ที่เหนือเพชรเล็กโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง
โอเคขอ